หยุดเปรียบเทียบเท่ากับเริ่มมีความสุข หลายคนเป็น เวลาเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอคนอื่นๆเขาประสบความสำเร็จ มีบ้าน มีรถ หรือได้ไปเที่ยวที่เราอยากไป แล้วเราก็แอบคิดในใจว่า ทำไมชีวิตเรายังอยู่ที่เดิม ทำไมเรายังไม่ได้อย่างเขา ความคิดพวกนี้แหละ ที่มันค่อยๆกินความสุขเราไปทีละนิด จริงๆแล้วการเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เราเปรียบเทียบแบบไม่แฟร์ เราเอาชีวิตปัจจุบันของเราไปเปรียบเทียบกับช่วงไฮไลท์ของคนอื่น เพราะเวลาคนโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย เขาไม่ค่อยโพสต์ตอนเหนื่อย ตอนล้มเหลว เขาเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยให้คนอื่นเห็น แล้วเราก็ดันเอามาเทียบกับชีวิตจริงที่ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันเลยรู้สึกแพ้ตลอดเวลา พอเราเปรียบเทียบมากๆ สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกด้อยค่า ความน้อยใจในโชคชะตา แล้วมันก็จะพัฒนาไปเป็นความเครียด ความกดดัน จนบางทีเราลืมมองไปเลยว่าที่จริงเราก็มีอะไรดีๆในชีวิตเราเยอะแยะนะ แต่เราแค่ไม่เคยหันไปขอบคุณมันเท่านั้นเอง วิธีที่จะเริ่มหยุดเปรียบเทียบมัน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะห้ามตัวเองไม่ให้คิดเลยอ่ะ เพราะมันห้ามไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่ทำได้คือเปลี่ยนมุมมองค่ะ เวลาจะเปรียบเทียบให้เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน เช่น เมื่อปีก่อนเรายังไม่มีเงินเก็บ แต่วันนี้เรามีเงินหลักพันหลักหมื่นก็แล้วแต่ หรือเมื่อก่อนเราอาจจะยังจัดการอารมณ์ไม่ค่อยได้ แต่วันนี้เราโกรธน้อยลง ใจเย็นมากขึ้น แบบนี้คือการเปรียบเทียบที่ทำให้เรามีพลังบวก อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือการรู้จักพอ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีความฝัน แต่เราต้องรู้ว่าตอนนี้สิ่งที่เรามีเนี่ย มันก็ดีพอที่จะทำให้เรายิ้มได้แล้วอะ เช่น มีครอบครัวที่รักเรา มีเพื่อนที่จริงใจ หรือมีสุขภาพที่แข็งแรง ถึงจะไม่หรูหราแต่ก็มีค่ามากกว่าอะไรหลายๆอย่างอะ แล้วก็อย่าลืมว่าชีวิตคนเราไม่ได้แข่งกัน ใครสำเร็จก่อนไม่ได้แปลว่าเขาจะสำเร็จตลอดไป ขอโทษนะคะ และไม่ได้แปลว่า เราจะไปไม่ถึง เราแค่มีจังหวะและเวลาเส้นทางที่ต่างกัน บางคนวิ่งเร็ว แต่บางคนค่อยๆเดิน แต่สุดท้ายก็ไปถึงเป้าหมายเหมือนกันนะ สรุปง่ายๆเลยค่ะ ถ้าอยากมีความสุขมากขึ้น ลองหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหันมาเทียบ <coughs> เสียงเริ่มแหบแล้วนะคะ แล้วหันมาเทียบกับตัวเองเมื่อวาน เราจะเห็นความก้าวหน้าของตัวเองชัดขึ้น และตรงนั้นแหละที่ทำให้ใจเรามีความสุขโดยไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใครเลย ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะช่วยได้มากแค่ไหนนะคะ แต่อยากฝากไว้เผื่อใครกำลังเหนื่อย ขอให้คืนนี้ได้พักผ่อนแบบสบายใจ ตื่นมามีแรงเริ่มต้นใหม่อีกวันนะคะ